ก็จะใช้มีดโกนกันไอ้ส่วนนั้นที่เกินนั้นออกมา
โอ้ยดูเด็กขึ้นเลยอ่ะนี่ชอบใจชอบใจยกนิ้วเลย
แล้ว
ว้าวดู
แค่กันนิดนิดหน่อยหน่อยเองนะ ใช่ก็เอาที่มันเกินออกมาออก
นี่แหละว้าวชอบไหมแม่
เออก็สบายสบาย
ให้ศีลให้พรลูกยัง
เออ
ไม่เป็นไร
พากัน
ไปสระผมไปตอนนี้
สับจน
ลูกหลานเจริญเจริญรุ่งเรือง
นาน
สาธุ
สา
อยู่ดีมีแรง
ค่ะ
มีสุข
สลัดผมหน่อยก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำ
แบบ
นี่วันนี้ PAP ช่อง PPN Channel นะครับ
แม่นั่ง
ได้ตัดผมให้
ตัดผมนะ
คุณแม่นะครับ
รายต่อไป
แม่ทั้งลูก
นี่คุณแม่ตัดเรียบร้อยแล้วเป็นไงโอเคไหม
สามหัวแหละวันเนี้ย
โอ้ยสบายหัวเลยไม่ต้องไปร้านตัดผมเลย
สามหัวด้วย
ในทั้งลูกสะใภ้ทั้งหลานสะใภ้ตัดให้เนาะไป
อย่าให้มันร่วนๆนะ
ไป
แต่
ค่อยๆเดินแม่
ไม่ร่วงหรอก
ไป อาบน้ำไป นะเรียบร้อยนะครับ
เชื่อหนูสิ
หัวต่อไปนะครับ หัวต่อไปนี่อันนี้กันเฉยๆเนาะ
กันอันนี้กันเฉย กันให้มันเป็นนะ
ตัดหัวไปเลยก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก ถึงคิวพ่อมั่ง แม่ไปอาบน้ำสระผมนะ วันปีใหม่นะครับเป็นอะไรเป็นอนุ เป็นที่ระลึกนะเนาะ เมื่อกี้ก็ ตัด เรียบร้อยสำหรับของพีพัทยานะครับ ไม่ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวกลับผมให้ดูนะครับปุ๊บนี่นะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ก็ตัดเรียบร้อยนะครับนี่ ตัดปีใหม่วันนี้ลูกสะใภ้มาตัดให้ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับเสร็จ จากที่ผมตัดเสร็จแล้วก็ มาตัดให้คุณแม่ผมต่อนะครับเมื่อกี้ให้เห็นนะครับ ตอนนี้คุณภรรยานะครับนี่ คุณภรรยาก็ให้กันเฉยๆอันนี้ให้กันเฉยๆนะครับให้กันเฉยๆเดี๋ยวจะส่งลูกสะใภ้ไปเรียน เปิดร้านแพตตี้ชาลอน <laughs> นี่นะครับ ทำอะไรเป็น ที่ระลึกไว้นะครับปีใหม่
หามุม
ต้อนรับปีใหม่ 2565 นะครับ หามุมส่องสว่าง ก็ตัดผมกันหน้าบ้านเนาะ วันนี้ก็ทำอะไรกินกันที่บ้านนะสั่ง เกาเหลามานะครับนี่กันผมนะครับ กันผมหรือกันหูออกไปเลยไม่ใช่เนาะ
ไหนแม่ก้มหน่อยก้มลง
<laughs>
ไปเลย โอเค แล้ว
วันนี้ก็ทำสีผมด้วยใช่ไหมเนี่ย
ทำสีด้วยอุ้ยวันนี้นี่เสริมสวยทั้งวันเลยนะเนี่ย
ทำสีผมด้วย ทำสีผมเขาผัดกันทำ โอเคปะ
โอเค
โอเคโอเคโอเค นี่ครับบรรยากาศ ไปหุงข้าวโอเคแล้วตามหาแมวด้วยแมวเข้าบ้าน
เออเออ
ไปตามหาแมวเรียกแมวไปเก็บของไป เดี๋ยวไปหุงข้าว <laughs> นี่บ้านแมวนะครับ วันปีใหม่เนาะ เป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมอยู่แถวๆไหนบ้างนี่ครับผม วันนี้ลูกๆมากัน ทั้งสอง คนเลยนะครับทั้งคนพี่คนน้องนะครับ นี่นะครับ รอบบ้านเลยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะบอกเองเดี๋ยวเขาจะตกรำคาญแล้วเดี๋ยวบอกลูกหลานลูกหลานไม่ตาม
สบายหัวเลยครับ นี่นะครับ ดูหนังนะครับในบ้านเขาก็แอบดูหนังกัน แป๊บหนังจบอย่างโอ้โหกำลังมันเลยครับ โอ้ย คิงคอง นะฮะ เดี๋ยวไปหุงข้าวต่อกันเดี๋ยวกินข้าวนะครับ เดี๋ยวหุงข้าวก่อนนะครับ วันนี้หุงเมื่อเช้าหุงข้าวเยอะไปหน่อยแฉะโอ้ข้าวจะหมดแล้วนี่เดี๋ยวหุงข้าวใหม่นะครับ แล้วเจอกันนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ